ดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ LAN ไปทำความรู้จักกันเลย
หยก ยินดี เคยสงสัยไหมว่าทำไมคอมพิวเตอร์ถึงพูดคุยสื่อสารกันได้
อ๋อ เพราะมีเครือข่ายคอมพิวเตอร์ใช่มั้ยครับ
ใช่เลย เครือข่ายคอมพิวเตอร์คือระบบที่เชื่อมคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์หลากหลายอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล ใช้ทรัพยากรร่วมกัน เช่น อินเทอร์เน็ต โรงเรียน หรืออีเมล
อืม แล้ว LAN ล่ะครับ คืออะไร
LAN หรือ Local Area Network คือเครือข่ายท้องถิ่น ใช้สายอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ส่งข้อมูลเร็วและเสถียร
ใช้ในบ้านหรือในโรงเรียนก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ
แล้วมันใช้ในองค์กรยังไงบ้างครับ
เช่น การแชร์ไฟล์ เครื่องพิมพ์ การติดต่อสื่อสาร ประชุมออนไลน์ การกำหนดสิทธิ์เข้าถึง และเรื่องของการช่วยค่าประหยัดใช้จ่ายนั่นเองจ้า
โอ้ สนุกมากเลยค่ะ
แล้ว LAN มีอะไรบ้างครับครู
มีอุปกรณ์เครือข่าย เช่น สวิตช์ เราเตอร์ สายสัญญาณ ยู ที พี หรือไฟเบอร์ แล้วก็มีตัว Wi-Fi และโปรโตคอลของ ที ซี พี หรือ ไอ พี และก็จะมี ดี เอช ซี พี และ ดี เอ็น เอส นั่นเองจ้า
ฟังดูซับซ้อนจังเลยค่ะ แต่หนูก็เข้าใจแล้วค่ะ
ไอ พี แอดเดรส คืออะไรครับ
เป็นตัวเลขประจำเครื่องใน LAN แบบ Static ตั้งเอง หรือ Dynamic จะแจกโดยอัตโนมัติ ส่วน Subnet Mask จะกำหนดว่าเครื่องไหนคุยกันได้อย่างตรงๆจ้า
อ๋อ โอเคค่ะ เหมือนเลขที่บ้านที่บอกว่าใครอยู่บ้านไหนใช่ไหมคะ
แล้วเวลาส่งข้อมูลเนี่ย LAN ทำงานยังไงเหรอครับ
ข้อมูลก็จะแบ่งเป็นแพ็กเกจส่งผ่านสวิตช์หรือเราเตอร์ และไปถึงจนเครื่องมือปลายทาง จะใช้มาตรฐานอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi และแชร์ทรัพยากรร่วมกันนั่นเองค่ะ
ฟังแล้วเหมือนไปรษณีย์ส่งจดหมายเลยค่ะ
ตัวอย่างในชีวิตจริงล่ะครับ
ก็จะมีตัวอย่างการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในบ้าน หรือการต่อคอม จะมีในเรื่องของทีวี วิดีโอเกม แล้วก็ในส่วนที่ทำงาน ก็อย่างเช่นการแชร์ไฟล์ การประชุมออนไลน์ แต่ถ้าเป็นในโรงเรียนหรือว่าห้องเรียน ก็จะมีในรูปแบบของการใช้คอมพิวเตอร์ในรูปแบบห้องแลบ ซี ซี ที วี หรือว่าจะเป็นตัวห้องเซิร์ฟเวอร์นั่นเองค่ะ
สรุปเลยนะคะทุกคน LAN คือเครือข่ายที่เชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว เป็นอุปกรณ์และสายสัญญาณช่วยให้ทุกอย่างทำงานร่วมกันได้ การกำหนด ไอ พี ก็สำคัญ ปัญหาที่พบบ่อยและแก้ได้ด้วยความปลอดภัย เช่น Password และ Firewall ในอนาคต LAN จะเร็วขึ้น รับรอง ไอ โอ ที และ Wireless ทำให้ทุกอย่างเชื่อมต่อกันง่ายขึ้นจริงๆค่ะ
ว้า
ว น่าทึ่งมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย